ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้อง เลขฝันไหมคะ จังแม่นแอดตีว่าถือคักซะแต่เลขที่เฮียนออกอยู่ค่ะเลขที่เฮียนที่ว่า อ่าหลวงปู่สวงเพิ่นมาตายอยู่นี่เนาะ ที่แอดอุ้มศพเพิ่นน่ะไหมค่ะเพราะว่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์มันก็ไปเล่าคักแน่แล้วเนาะแอดก็เอะใจอยู่ว่าไปคักแล้ว แต่เลขที่เฮียนน่ะ ออกเลยพี่น้องหนึ่งหนึ่งสองออกเป็นตัวกลับเนาะค่ะ ออกเป็นตัวกลับเป็นจังใดพี่น้อง แล้วที่แอดว่าฝันว่าไม้แม่อันเสาแม่ค่ะ เสาปูนล่มสองเทียแม่พี่น้องแอดยางมาจับว่าสิไปพิงบ่ได้ก็ล่มตุ่มลงมาจับสิไปพิงบ่ได้ก็ล่มตุ่มลงล่มคนละเทียเนาะ เสาน่ะเป็นหนึ่งแน่นอนเลยแม่นแอดฝันลักษณะจังได๋ก็เป็นตะหนึ่ง ล่มสองต้นแม่พี่น้องสองเทียแม่ค่ะ สองเทีย มันตีบ่แตกย้อนมันสิบ่มีหมานเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าฝันเข่าอยู่ที่หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะพี่น้องสี่งวดติดเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นหยังแอดคือบ่ตัดให้เพราะว่ามันจะหลาย ก็เลยตัดให้พี่น้องเนาะค่ะ ตัดให้พี่น้อง โอ้ยนะคะ ตัดให้พี่น้องคันตัดมันก็สิหลายโตเนาะค่ะแล้วมันไปออกอ่าของ ของธกสหรือออมสินพี่น้องธกสได้เนาะสองหนึ่งไหมค่ะแม่นบ่สองหนึ่ง แม่นเห็น เอฟ ซี มาคอมเมนต์แอดอยู่มื้อเช้า วังวังก่อนเที่ยงนี่เนาะค่ะ เลขเด่นหลุดมัดทุกคนเนาะค่ะหลุดทุกเซียนเลย นะคะ ทะเบียนรถแอดขี่คักขี่แน่หกสองสองหกพี่น้อง หลุดเลยหลุดเลยแต้มเดียวเนาะค่ะ เลขมันก็วนอยู่ในทะเบียนรถคือกันที่แอดแอดบอกพี่น้องอยู่ว่าให้ตัดเอาเด้อตรงที่มันชนกันระหว่างเลขรถทะเบียนรถกับเลขที่เฮียน เลขที่เฮียนก็มีหนึ่งสองคือกันเลขรถกับเลขตัดก็เป็นหนึ่งสองแอดได้เว้าจั่งซี้แอดจำได้อยู่มื้อเช้าแต่แอดเป็นหยังยังบ่ตัดเพราะมันจะเป็นเลขเลขหลายตัว ก็เลยอยากให้พี่น้องจับตั้งแต่เลขอ่าชุดคำนวณแอดก็บ่ตัดออกมาหลายคู่ เพราะว่ามันจะเป็นแนวทางที่หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะบ่เป็นหยังถือว่าเข้างวดที่สี่เลขฝันเนาะค่ะ เลขฝันเข้าเป็นงวดที่สี่เนาะค่ะพี่น้อง อ่าเลขที่บ้านออกเนาะฝันว่าหลวงปู่มาอ่า ทายอยู่นี่แอดอุ้มศพเพิ่น เล่าพัฒนาออกสองมือซ้อนที่เก้าศูนย์เนาะค่ะเก้าศูนย์ไม่ใช่ศูนย์เก้าเลยเนาะพี่น้อง ค่ะบ่เป็นหยังนะคะถึงจะบ่ตัวเน้นบ่ออกแต่แอดเชื่อว่า อ่าผู้มีดวงเนาะค่ะผู้มีดวง ต้องได้เลขที่บ้านเนาะค่ะพี่น้องนี่แอดเว้ากับลูกอยู่นี่ว่า อย่าเอาอันสามหกกับสามสองมาตัดเด้อปู เว้าบ่ทันได้ขาดความพี่น้องสามสามหกเลย ถือว่าเฮาบ่มีหมานเนาะค่ะบ่มีหมานตรงตรงที่ตัวเน้นแบบเป๊ะๆเหมือนที่ตัวที่แอดคัดออกมาเนาะ ถ้าแอดตัดมันก็ได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าแอดต้องตัดตัวเน้นที่มันชนกันอยู่แล้วเนาะค่ะ ถ้าตัดออกมากะหนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หกสองสองหกแล้วก็ หนึ่งหนึ่ง แอดคิดเชื่อว่าพี่น้องจะตัดเอาอยู่เนาะค่ะ ผู้มีดวงเท่านั้นล่ะค่ะตัดก็ได้ สู่กันไหมพี่น้องสำหรับสูตรอ่าเลขวิ่งเลขลูดหลุดหมดเลยเนาะค่ะ สูตรสิบหน่วยที่จับไว้ก็หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาบ่เป็นหยังแนวทางมีเขามีหลุดสู่กันต่อเนาะค่ะ สู้กันต่อ กับรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้อง นะคะตั้งแต่ชุดที่แอดเตรียมเอาลงกะ ยังหลุดไปน้ำเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้องยังยังบ่เข้าอยู่คนส่วนใหญ่ไปเน้นอ่า แปดเก้าหลายเนาะค่ะไปเน้นแปดเน้นเก้าเน้นหนึ่งหลายเนาะค่ะ เน้นตรงนั้น ปรากฏว่า เลขเด่นเฮาไปอาดลาดเลยพี่น้อง เนาะค่ะ เอาสู่กันต่อพี่น้องสู่กันต่อ เลขตีความฝันตรงที่ว่าแอดไปพิงเสาเสาล้มลงสองตนนั่น เนาะค่ะ ล้มลงสองตนทวนเลยพี่น้อง ไปไปพิงอีกวันรุ่นก็ไปล้มอีกอยู่หม่องเก่าถ้าผู้ใดไปเอาขึ้นไว้เนาะค่ะก็ไปล้มอีกอยู่หม่องเก่านั่นนะคะ เอาสู่กันต่อพี่น้องสู่กันต่อ แนวทางมีเข่ามีหลุดแล้วค่ะว่าว่าจะเป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ หน่วยบนกับเข่าอยู่ค่ะพี่น้องนี่หน่วยบน เข้าที่หกนะคะ เข้าที่หก สูตรใดมันเข่าเดี๋ยวแอดจะเอาลงให้เบิ่งนะคะ อันนี้ หน่วยบนเข้าไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางกะเลขมีที่มากกะหลุดเนาะค่ะพี่น้องหลุด นะคะ สูตรใดเข่าเฮาก็เดินต่อพี่น้อง สูตรใดหลุดเฮาก็พักไว้เท่านั้นล่ะค่ะ นะคะ ไปตามอ่า ข้างล่าง หลุดยาวๆเลยค่ะพี่น้องข้างล่างหลุดหลายเลยนะคะพอเด่นล่างของแอดมันจะไปชนอยู่ที่อ่าแปดกับเก้าเป็นส่วนหลายเนาะค่ะ ไปชนที่แปดกับเก้าซะส่วนใหญ่ มันก็เลยต้องล่วงเป็นแถวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ล่วงกันเป็นแถว นะคะ ชุดหลักสิบนี้ก็เข้าอยู่พี่น้อง สามหกชุดที่แอดเอาให้พี่น้องเบิ้งอ่า ตอน ตอนอ่าที่แอดเอาชุดเต็มลงบ่ตอนสรุปเนาะชุดนี้แอดได้จำได้อยู่ค่ะนี่สามใบนี้ แต่แอดไปเน้นหกสองมากโพดเนาะพี่น้องเนาะ หกสอง โอ้เสียดายพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวแอดจะเฮ็ดลงให้ต่อเลยนี่ชุดนี้มันเข่าประกบกันแล้วเข่า สามหกพี่น้อง แต่หลักหน่วยชุดนี้ หน่วยบนชุดนี้หลุดนะคะไม่มีหก ชุดนี้หลุดที่แอดเอาวงลงน้ำกันสามใบเนาะค่ะตอนที่แอดสรุป สรุปเด่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลักสิบเข่าทั้งสองสูตรเห็นป่ะค่ะพี่น้อง หลักสิบ เข้าทั้งสองสูตร นะคะ ที่เลขสาม สามเป็นยังไงกับมาแอดยังว่าแอดมันเลขสามค่ะเพราะว่าขี่มอไซค์กับสามคนไหมค่ะ สามเข้าแล้วแอดจะเอาสูตรนี้ลงให้ต่อเลยเด้อค่ะพี่น้องสูตรที่ หลัก หลักสิบบนสาม หลักสิบบนสามเข้าที่เลขสาม หลักหน่วยล่าง เข้าที่เลขหกสูตรนี้นะคะชุดนี้แล้วแอดจะไปต่อเลยนะคะ สูตรนี้รุดงวดนี้นะคะพี่น้อง เอ้าว่ากันไปตามเรื่องของสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปตามกันต่อที่สูตรต่างๆที่เข้า แล้วก็หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะแอดคัดไว้ว่าสิเอาลงกะหลายสูตรอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้เด่นบนล่างยังเตรียมคัดออกมาแล้วบ่ได้เอาลงก็เข้าอยู่ที่สามนะคะ อันนี้หลุดนะคะ อันนี้หลุดมันของล่างไปนะคะหนึ่งเข้าเอ้าว่ากันไปตาม อ่าเรื่องเนาะพี่น้องเนาะหลุดคือหลุดเขาจะได้เอาไปแก้ไขตามหน้า งานเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ เขาเนาะพี่น้องถือว่าเขาเลขที่บ้านที่แอดฝันว่าหลวงปู่สวงเพิ่นมา อ่ามรณภาพอยู่นี่เนาะค่ะเสียดายเลขฟันเนาะค่ะ โอ้ยสองหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แอดเพิ่นบ่ถอดจบเกียร์เนาะคันแอดถอดนี่แอดถอดรหัสเสาลมบ่ถือพี่น้องถ้าแอดถอดถือกับจังๆเลยรหัสเสาคล้ายๆกับเพิ่นมาเน้นไหมเน้นเลขทะเบียนรถเด้อเน้นเรียกที่เฮียนตอนหลวงปู่มาเสียชีวิตอยู่นี่เด้ออ่าเสาสองต้นนั่นแอดเสือว่าจังซี่เลยตอนนี้ยังรู้สึกว่าเสียว่าจังซั่น แอดตีโจทย์บ่แตกก็ย้อนหมานบ่หลายพี่น้องเนาะเอาไหมเนาะค่ะเอาไหม สู่กันไหมถือว่าเข่าเด้อพี่น้องหนึ่งหนึ่งสองตัดเล่นเลขฝันเข้าเป็นงวดที่สี่ เนาะค่ะเอาว่ากันไหมงวดหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ